อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดวิวนะครับคลิปวิดีโอของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับอ่าตัววิวตัวนี้นะครับก็จะดันอ่าคลิปวิดีโอของเราขึ้นฟีดไปนะครับ สามารถเปิดการมองเห็นได้นะครับอ่าทำยังไงนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วเอาไปทำตามกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้นะครับ Enter ไปได้เลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะขึ้นมาเนาะให้ให้ทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้นะครับกับรหัสผ่านไปได้เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีสมัครใช้งานอยู่ตัวนี้ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเพื่อทำการสมัครใช้งานตัวนี้ด้วยอพอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลย อ่าและนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่หมวดหมู่นะครับก็จะเป็น Facebook นะครับ TikTok Instagram เนาะอ่าที่มีสามแพลตฟอร์มหลักๆนี้นะครับอ่าเดี๋ยวในอนาคตก็จะทำการเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเนาะอ่าก็ส่วนของ Facebook จะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์นะครับ เพิ่มไลค์โพสต์แบบคนไทย เพิ่มไลค์อีโมจิ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ เพิ่มติดตามแฟนเพจนะครับ แชร์โพสต์คนดูไลฟ์สด แล้วก็เพิ่มคนเข้ากลุ่มอ่า TikTok นะครับ เพิ่มผู้ติดตาม ถูกใจคลิปนะครับ เพิ่มยอดวิว แล้วก็แชร์คนคอมเมนต์นะครับ ถูกใจคอมเมนต์ แล้วก็เพิ่มคนดูไลฟ์สดนั่นเองนะครับ Instagram นะครับจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามถูกใจแล้วก็เพิ่มยอดวิวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเพิ่มคนดูไลฟ์ไลฟ์สดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับมาทำการใช้บริการกันได้เลยเลือกได้เลยนะอ่ะส่วนผมก็จะมาเพิ่มยอดวิวนะครับ มาหัวข้อนี้อ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการแบบไหนนะอ่าส่วนผมก็จะเลือกบริการอันที่สองนะครับอ่าแล้วเจอคำอธิบายนะครับ ให้ทุกคนอ่านคำอธิบายนะครับ กับคำว่าโน้ตตัวนี้ได้เลยนะครับพออ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการอ่า copy link นะครับ รูปหรือคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะผมจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับ copy ไปแล้ววางได้เลยอ่าแล้วเจอจงจำนวนจำนวนก็เลือกได้ตามใจเลย แต่ขั้นต่ำของเขานะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะ จะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยอ่าหรือไม่ก็หนึ่งร้อย up ไปเองนะครับแล้วผมก็ปั๊มแค่ร้อยเดียวพอนะ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับทุกคนกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย อ่าระบบก็จะบอกได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนทำการรอยอดวิวเพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็เพียงไม่กี่ขั้นตอนด้วยเราก็ได้ยอดวิวดันขึ้นฟีดกันแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับในการใช้งานเว็บไซต์อ่าในโอกาสระหว่างที่รอนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปแนะนำเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่นี่จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็สถานะก็จะเขียนบอกว่ารอดำเนินการอยู่นะครับอ่าคงเหลือหนึ่งร้อยนี่คือปริมาณหรือว่าจำนวนที่เราเลือกไปอ่ามีบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์บอกเราด้วยนั่นเองนะครับอ่าไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับ จะมีอยู่สี่ช่องทาง สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ทุกธนาคาร True Money Wallet Crypto Perfect Money นะครับ ให้ทุกคนทำการเลือกดูได้เลยนะอ่าในแต่ละอันนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกนะครับอ่าว่าจะเติมเงินเข้าเว็บยังไงนะ ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายเลยนะครับ ยอดเงินตรงนี้ให้ทำการกรอกนะครับ กดคำว่าจ่าย เดี๋ยวหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการสแกนเนาะอ่าแล้วเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวาบนตรงนี้นั่นเองอ่าก็รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัติแน่นอนนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะมีหน้าที่นะครับอ่าเป็นรวบรวมบริการของ เอส เอ็ม เอ็ม Dollar นะครับจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ ทุกคนสามารถนะครับติ๊กตามแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ เยอะๆก็ได้นะครับ รอบหน้ามาใช้บริการเราก็จะได้เห็นหัวข้อนั้นเร็วเลยนะครับ อ่าแล้วก็สามารถกดคำว่าดูตรงนี้แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ อ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อด้วย อ่าหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นตั๋วแล้ว ตั๋วนะครับจะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็กดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะดูแลทุกคนให้นั่นเองนะครับ อ่า หัวข้อสุดท้ายน่าจะเป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ลิงก์แนะนำ copy ไปนะครับ แล้วกดส่งไปได้เลย อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเพื่อนเขาฝากยอดผ่านลิงก์เรานะครับ หรือว่าเติมเงินผ่านลิงก์เรานะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในหัวข้อหลักๆของ เอส เอ็ม เอ็ม Dollar นะครับ ผมก็มารีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดวิวก่อนนะครับ ยอดเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ สี่สามห้า นะครับ refresh เลย อ่า ก็ สี่สามห้า อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการรอก่อนนะครับ อ่า ยอดวิวก็ต้องรอนิดหน่อยเนาะ อ่า ก็ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ให้ทุกคนทำการรอ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดวิวมากันครบแล้วนะครับ อ่า ในระหว่างที่ผมทำการรอมานะครับ ยอดวิวก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น หกสี่แปด แบบนี้นะครับทุกคน อ่า เหมือนปั๊มไม่แค่ร้อยวิว แต่เขาก็แถมเหมือนกันนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับในการใช้งานนะ อ่า ยอดวิวตัวนี้นะครับ ก็จะดันเราขึ้นฟีดนะครับ เปิดการมองเห็นนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเป็นพ่อค้านะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ก็จะได้เห็นคลิปวิดีโอของเรากันเนาะ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะครับ พิมพ์ไปเลยเนาะ อ่า หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างก็ได้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ